งานหนึ่งชุด ประตูสแตนเลสสามศูนย์สี่ ตัวนี้เป็น ลวดอ่าตัวนี้ลายแบบธรรมดาธรรมดานะ เรียบเรียบ modern modern ลาย modern นะ ด้านบนมี auto auto lock ก็ ดัดแปลงพัฒนาขึ้นมาเองนะครับอ่าไหนลองเลื่อนดิ เลื่อนช้าๆจะได้เห็นชัดๆนะครับด้านบนนะฮะ ด้านบนมันจะล็อกเอง การไม่ให้ประตูมันไหลออกนะครับ ครับดูนะ ลองเปิดดิ เปิดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ลองลองง้างเปิดดิไม่ได้แล้วมันติดล็อก ก็เวลาปลดล็อกก็ยก เปิด ตัวนี้ก็จะเป็น auto lock ครับ ขอบคุณครับ